การสวัสดีทุกคนในวันนี้เราก็อยู่ช่อง PLAY See นะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมา reaction เพลงแล้วนะก็ คือผลตอบรับไอเพลงงบประมาณผมดีมากเลยคือบางอย่างที่ผมไม่รู้ก็ต้องขออภัยนะครับผมไม่ได้อ่านด้วยคือที่เขาบอกว่ามีศัพท์แล้วก็มีชื่อของคนนั้นอยู่คือตอนที่ผมดูอ่ะคือผมไม่ได้เปิดศัพท์แล้วผมก็อัดอันนั้นเพลงอันนั้นมาแล้วผมก็เปิดศัพท์ไงเออก็เลยแบบอืมผมก็เลยไม่รู้ก็ขออภัยนะครับถ้าผิดพลาดประการใดวันนี้เราจะมา reaction เพลงของ วันบิวหรือพี่เจของเรานั่นเองนะครับผมก็ <laughs> ผมผมนี่แบบติดตามเขามานานมากเลยวันนี้ผมจะมา reaction เพลง Cheese นะครับผมเพลงเป็นเพลงใหม่แต่ก็ไม่ตั้งล่าสุดเพราะว่ามันก็ผ่านมานานแล้วก็คน reaction เยอะมากๆเลยนะครับผมก็โอเคเดี๋ยว สำหรับใครที่ชอบนะครับแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนจะไปดูคลิปก็กดไลค์ผมด้วยนะครับผมว่าถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่หูฟังแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเพลงกันเลย let's go โอเคมาแล้ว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  <laughs> Cheese ใช่ไหมมันอ่านว่า cheese ใช่ไหม yeah เครื่องเพชรไอ้เหี้ยแม่งโคตรดีไปเหี้ย
Stay with Vegas on the way.
Y S L check it. Sorry baby I'm an addict bitch. I spend a lot of money on this fabric. กูไม่เคยมีใส่ so I gotta have it.
เชี่ยแม่งเท่ว่ะ
คนเป็นคนด่าและกูไม่เคยแค่นี้ตอนกูพูดแล้วบอกกับพวกไม่อย่า
แนวนี้ก็โคตรเท่อะ
panic Tryna ride away มึงจมมัน Titanic ไล่มึงทั้งหมดก็ไปร้องหาแม่ดิเมื่อกับ
เชี่ยแม่งเท่
Rio ใส่กับ cheese อ่ะกูได้กลับมามีชีวิตอ่ะพวกมึงคน fake I can't see อ่ะที่จริงตามพวกแม่งไม่มีอ่ะกูไม่ได้มันมาฟรีๆอ่ะไม่ต้องคอยให้ใครมาชี้อ่ะพวกกูทำงานกันเป็นทีมอ่ะและมันไม่มีมึงอยู่ใน scene อ่ะ
ผมชอบมากเลยแม่งเหมือน แบบอเมริกา แบบไม่รุ่นต่างประเทศมากเลย แนว แบบมิว แบบเอฟบีอ่ะเออ ไม่มีมึงอยู่ในซีน
Yeah แค่กูได้เกิดมากู bless bless แต่มันเข้ามาคอนอยากจะ
เออ
test กูเป็นมนุษย์ธรรมดา ดูกัญชาแล้วมีเซ็กส์อ่ะ
เฮ้ยเหี้ยตอนนี้
กูอยู่กับพี่กับน้องครอบครัว for the rest อ่ะ
เดี๋ยวนะ
ทำไมกวนตีนพี่กูกูเอง
เดี๋ยวนะคือเมื่อกี้ผมชอบท่อนที่ เป็นมนุษย์ธรรมดาโดยกัญชาแล้วมีเซ็กแบบ โอ้ยเชี่ยแม่ง โอเคเรามาเริ่มต่อกันเลย
จะได้ไม่เช็คอ่ะกูซื้อเสื้อผ้ามาเป็นเซ็ตอ่ะ drip ที่มึงหยดเอามาเช็ดอ่ะ
มีเดินไปเช็คแทนพี่
I put big Cuban links on my neck ตัวกูไม่ใหญ่และใจกูไม่เล็ก
ด้วย
กูมีคนที่กูต้อง protect Keep me a Glock แม้แต่ตอนที่กูนั่งเที่ยวทะเล
เจ้าไอ้เหี้ยแม่ง โคตรเท่
พิมพ์บอกแฟนมึงไปว่า I'm on my way มันจะเป็นใครถ้ามันไม่ใช่เจ Y S L check Sorry baby I'm an addict bitch. I spend a lot of money on this fabric. กูไม่เคยมีใส่ so I gotta have it.
แต่แบบ
คนเป็นคนด่าและกูไม่เคยแค่นี้ตอนกูพูดแล้วบอกกับพวกไม่อย่า panic Tryna ride away มึงจมมัน
ดนตรีกับ เพลงอย่างเงี้ย บันมิวคือเท่ละ คือ
Titanic ไล่มึงทั้งหมดก็ไปร้องหาแม่ดิเมื่อกับ Rio ใส่กับ
ย่ามีกันในมือด้วยไอ้ย่า
cheese อ่ะกูได้กลับมามีชีวิตอ่ะพวกมึงคน fake I can't see อ่ะที่จริงตามพวกแม่งไม่มีอ่ะกูไม่ได้มันมาฟรีๆอ่ะไม่ต้องคอยให้ใครมาชี้อ่ะพวกกูทำงานกันเป็นทีมอ่ะและมันไม่มีมึงอยู่ใน
ทำงานเป็นทีม
scene อ่ะให้มึงเลิกตลกเพราะกูจะกระจีเพราะมึงกับกูไม่ได้ซี
ไม่มีมึงอยู่ในซีน
และมึงร้องเสียงหลงผิดคีย์
ไม่ได้โม
I know he a pussy I already know he with the shit กูโผล่ในตอนกลางคืนเมื่อกูเป็นตีสิบในกระเป๋ากางเกงมึงมีแค่ยี่สิบแต่กูมีแบงค์พันกูไปอีกสี่สิบก่อนไม่มีตังค์เพราะกูเคยนั่งแค่ซีวิกเมื่อก็เรียวกูมีชีตแล้วก็พืชให้มาดูชีตที่มันยืด I care for the murder และกูมีจุดยืน
ยะ ยี่สิบ ยา
สิ่งที่มึงทำกับกูกูยังไม่ลืมแล้วกูมาตายและมันไม่ฟื้นงานศพกูไม่ได้ไปยืน ไม่มีเวลาหาและให้ยื้อความสุขคือเสื้อผ้าที่กูซื้อ
ย่าส่งไม่ได้ยิน บ้านที่กูซื้อไอ้เชี่ย
Y S L check Sorry baby I'm an addict
ไม่โคตรเท่
I spend a lot of money on this fabric กูไม่เคยมีใส่ so I gotta have it คนแม่งคนด่าและกูไม่เคยแค่นี้ตอนกูพูดแล้วบอกกับพวกไม่ยัง
หมวกกุชชี่แน่เลยอะ
panic Tryna ride away มึงจมมัน Titanic ไล่มึงทั้งหมดก็ไปร้องหาแม่ดิมันก็ real I got cheese อ่ะกูได้กลับมามีชีวิตอ่ะพวกมึงคน
วันวิวแม่งมีแหวนเพชรอะที่มัน เป็นรูปดาวอะผมเคยเห็นริวพัมใส่อยู่ เหมือนริวพัมเลยแบบแหวนที่มันเป็นรูปแบบดาวน้ำเพชร
fake I can see อ่ะที่จริงตังค์พวกแม่งไม่มีอ่ะกูไม่ได้มันมาฟรีๆอ่ะไม่ต้องคอยให้ใครมาชี้อ่ะพวกกูทำงานกันเป็นทีมและมันไม่มีมึงอยู่ในซีน
เฮ้ยผมชอบว่ะผมชอบแนวนี้มากเลย ช่วงที่ผมอัดอยู่นี่เพลงนี้มาแรงอยู่อันดับที่หกนะมันขึ้นอยู่ มาแรงอยู่อันดับที่สิบหกเออ เชี่ยแม่ง เชี่ย เพลงกี่นาทีอะสามนาทีนะครับ เออ เชี่ย พีเจกูโอ้นี่ไง เออเพลงนี้น่าจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะมีสปอนเซอร์นะครับเป็น เอ่อไอ ผักขมชีสนะครับเออไอแบรนด์ของผักขมชีสนะครับเออที่ขายในเซเว่นโอเคแนวเพลงในครั้งนี้ เขาเรียกไงเดียคือแม่งเท่เว้ยแบบมันเออก็เท่ก็เท่ในทุกทุกเพลงนะผมว่านะสำหรับผมเองนะคือผมเป็นคนที่ ชอบในตัว วันมิล อยู่แล้วคือผมชอบสไตล์ที่เขาแบบเอาคำภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเอามารวมกันแล้วมันแบบ flow มันไปได้เรื่อยๆมันไม่ได้แบบน่าเบื่ออาจจะแบบมีแต่ภาษาไทยอย่างเดียวเออ ก็นะ โอเคก็เพลงนี้สำหรับเพลง Cheese นะครับก็ไปฟังกันได้นะครับก็มันก็ออกมานานแล้วแหละตอนนี้ก็ประมาณล้านวิวแล้วนะครับก็ ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันออกมานานแค่ไหนแล้วน่าจะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ได้แล้วผมก็เห็นแล้วแต่ผมแบบผมก็ฟังบ้างแล้วนะครับก็ เออแต่ฟัง <laughs> เออก็นั่นแหละแล้วผมก็เลยไปทำ react ให้นะครับก็ <coughs> สุดจริงนะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับคอมเมนต์กันด้วยนะครับถ้าผมผิดพลาดตรงไหนนะผมจะได้ปรับแล้วก็ไปแก้นะครับผมก็ขอบคุณยอดวิวงบประมาณมากๆเลยคือ แบบมันเกินคาดของผมมากๆเลยโอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีสวีดัสครับผม เอ๊ะทำไมท่านี้มันคุ้นๆวะ แมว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 ตาต่อ <laughs> สวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดี สวัสดีครับผม อย่างนี้แล้วกันเนาะโอเคบาย
One, four, two, oh, smoke, four, two, oh. Let me ride round with the big bank roll. F G J J, and yeah, this my bro. Oh.